สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสรุปย่อนะคะสำหรับงาน Black Desert Festa นะคะ ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เนอะเวลาบ่าย 2 โมงนั่นเองก็มี patch ใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และแน่นอนมีหมาดูม10ด้วย ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยเนอะโดยที่แม่บ้านนะคะ จะเน้นไปทางการสรุปย่อนะคะ ก็จะสรุปใจความสำคัญของ patch ใหม่ต่างๆ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง เข้าวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ โดยก็เป็น patch แบบอีกครึ่งปีหลังเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ส่วนกิจกรรมนะคะแม่บ้านจะขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับกิจกรรมนะคะ แล้วก็โค้ดทั้งหมดเพราะว่าแค่ patch อย่างเดียวเนี่ยก็จะยาวมากๆแล้วแม่บ้านก็เลยขออนุญาตทำแยกเป็น2คลิปเนาะเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะรู้เรื่องกิจกรรมกับโค้ดเนี่ยเดี๋ยวจะมีสรุปย่อออกมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีหลายส่วนอยู่เหมือนกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในงานวันนี้นะคะ สรุปมีอะไรให้เรากันบ้างเนาะป้าพร้อมแล้วไปกันเลยฟิว อย่างแรกเลยนะคะ ที่เปิดตัวนั่นก็คือดูม10นั่นเองนะคะ ซึ่งในที่สุดก็มาสักทีรอมา3ชาติแล้วหรือว่าปีหนึ่งแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นม้าในจินตนาการดูม10นะคะ ก็ตามคอนเซปต์เลย แล้วก็มีเขา2อันด้วยทุกคนถ้าสังเกตทัน คือน้องเป็นไฟสีฟ้าร้อนแรง ซึ่งเผื่อใครไม่รู้ไฟสีฟ้ามันจะแรงกว่าไฟสีแดงประมาณนั้นนะคะ ก็โอเคในที่สุดหลังจากรอมากันมานานนะคะ ดูมก็มาแล้ว ก็ความสามารถของดูม10นะคะ ก็จะมี สามารถที่จะพุ่งสีได้นะคะ เห็นว่าจะเป็น skill อัตโนมัตินะคะ โดยประมาณนั้นก็เดี๋ยวดูตามคลิปได้เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วดูมตัวนี้นะคะ ดูม10เนี่ยก็จะสามารถที่จะมี skill แบบพุ่งชนคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงเลย อันนี้คือมารถด่วนชัดๆนะทุกคนก็คือน้องสามารถ ใช้ skill แล้วมีร่างแยกนะคะ ออกมาแล้วให้เพื่อนขึ้นไปขี่กะซ้อนได้นะคะ เท่ากับว่าคุณจะแบบซ้อนได้6คนน่ะถ้านับตัวเองเข้าไปด้วยนะ ก็เนี่ย อันนี้คือมันมาตัวเดียวแล้วมันเป็นร่างแยกออกมาอีก2อัน ซึ่งเขาบอกว่า skill นี้ skill ร่างแยกแล้วคนอื่นขี่ได้เนี่ยคนในกิลด์หรือในปาร์ตี้อะค่ะ มันจะมี cooldown ทั้งหมด20 นาทีนะคะ โดยที่ถ้าเกิดใช้ในระหว่าง cooldown จะเปลี่ยนเป็น buff แทน โดยได้รับความเร็ว 5% เป็นเวลา 60 นาทีแทนนะคะ โดยที่มันก็ทำได้แค่ขี่อย่างเดียวเนาะ ซึ่งแม่บ้านก็มองว่ามีประโยชน์ในการ war หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า cooldown ก็นานเหมือนกัน ซึ่งมันก็สมดุลดีแหละ เพราะว่ามันก็ถ้ามัน cooldown แป๊บเดียวมันก็จะดูโกงเกินนะคะ ซึ่งดูมเนี่ยจะอัปเดตในวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ 2566 โดย ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าทุกอย่างที่เขาพูดวันน่ะคือเป็นวันที่เข้าเกาหลีทั้งหมดนะคะก็คือ12กรกฎาคมเนี่ยเรื่องม้าเรื่องอะไรจะเข้าเกาหลีก่อนส่วนเซิร์ฟอื่นๆหรือว่าเซิร์ฟไทยเราเนี่ยจะค่อยเข้ากันมาตามลำดับนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกวันที่เนาะซึ่งแม่บ้านก็คิดว่าน่าจะตามหลังกันอยู่ไม่เกิน1หรือ2อาทิตย์นะคะ เนื่องจากการอัพดูม10ในครั้งนี้นะคะส่งผลให้คุณเจคิดได้แล้วนะคะว่าเอ้ยเราควรจะทำให้ม้าในจินตนาการได้รับง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต่อไปนะคะก็คือจะอัพพร้อมดูมเลยนะก็คืออ่ะ ขนนกในจินตนาการนะคะจะสามารถได้รับเพิ่มจากการไปตีบอสโอฟินแล้วก็เพิ่มจำนวนใน quest รายสัปดาห์นะคะซึ่งโดยปกติเนี่ย quest รายสัปดาห์จะได้เพียง1อันเท่านั้นนะคะแต่เขายังไม่ได้บอกนะว่ามันจะได้กี่อันแต่เขาพูดว่าเพิ่มจำนวนให้เนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึงแล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือสามารถไปสุ่มกับเจ้าแพทรีจิโออะค่ะคือร้านค้ารับกับแพทรีจิโออะที่สุ่มไปตอน4ทุ่มถึง7โมงเช้าในเกมอะอันนั้นนะก็จะมาเท่ากับว่าเพิ่มมา2ช่องทางนะคะโดยช่องทางเดิมอยู่แล้วก็คือ quest รายสัปดาห์นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือได้รับจากกิจกรรมนั่นเองโอเค ทีนี้ยังไม่หมดนะคะคือมีการเพิ่มเรื่อง fail stack ให้ม้า10แล้วเนาะหรือม้าในจินตนาการนั่นเองนะคะก็ต่อไป fail stack เนี่ยจะ stack กันไปเรื่อยๆจะไม่คงที่อยู่ที่ 3% แล้วเนาะคือโดยปกติเนี่ยมันจะไม่มี fail เนาะคือมันคงอยู่อย่างนั้นน่ะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเขาจะปรับใหม่แล้วก็คือจะมี fail ก็คือถ้าเราawake แล้วมันไม่ติดก็จะแบบ fail ก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีการเพิ่ม ของเป็นสมบัติชิ้นใหม่นะคะจะเรียกว่าอะไรดีไม่บ้าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นคอกม้าส่วนตัวของม้าในจินตนาการละกันแต่ว่าการจะได้รับ คอกม้าส่วนตัวอันเนี้ยเราจะต้องมีม้า10เนี่ยหรือม้าในจินตนาการให้ครบทั้ง3ตัวก่อนนะคะโดยประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถเรียกน้องๆออกมาตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้อย่างสมมุติเราขี่ดูมอยู่แล้วเราวิ่งไปเจอทะเลเราอยากจะข้ามน้ำเราก็เรียกดีเน่ออกมาได้เลยดีเน่10อะมาว่ามันวิ่งข้ามน้ำได้ไงอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันก็ดูดีนะแต่ว่าใช้3ตัวกันเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นอีก เป้าหมายหนึ่งของสายม้านะคะถ้าใครอยากจะสะสมไม่ครบทั้ง3ตัวก็ลุยไปเลยนะคะแม่บ้านขอดูตัวเดียวพอ <laughs> โดยสมบัติชิ้นนี้ถ้าใครได้ไปนะคะก็คือถ้ามีม้า10ครบ3ตัวก็จะได้รับฉายาด้วยเป็นฉายาสีทองนะคะชื่อผู้นำม้าในจินตนาการนั่นเองนะคะ อ่ะเรื่องม้ายังไม่หมดนะคะ เนื่องจากว่า ดูม10เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มรู้สึกเลยว่าเฮ้ยดูมันขี้โกงจังวะมีทั้งพุ่ง4ซ้อน6นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลยจะมาปรับให้เปกาซัส10เหมือนกันนะคะเปกาซัส10เนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปได้เลยก็คือเปกาซัส10จะเพิ่มความเงียนๆเข้ามาแม่บ้านไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ เปกาซัส10นะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้น้องสามารถแบบวิ่งแบบบนอากาศได้อะค่ะโดยปกติเปกาซัสมันจะเหมือนร่อนจากพื้นใช่ไหมเอ้ยต้องบอกว่าร่อนจากที่สูงอย่างเดียวโดยที่มันไม่สามารถวิ่งบนอากาศได้ตอนนี้ก็คือจะวิ่งได้แป๊บหนึ่งนะคะดูตามคลิปนี้ได้เลยก็คือเป็นการ buff เปกาซัส10ขึ้นมานั่นเองก็คือนอกจากร่อนได้แล้วก็ยังสามารถแบบแง้นๆบนอากาศได้แป๊บหนึ่งด้วยนะคะซึ่งถือว่าดีมากๆส่วนดีเน่10นะคะเขาไม่ได้เอามาให้ดูแต่เขาบอกว่าดีเน่10จะวิ่งบนน้ำได้นานขึ้นเพราะตอนนี้คือวิ่งได้แป๊บหนึ่งเนาะแต่ว่าแม่บ้านไม่เคยจับเวลานะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ buff ให้ดีเน่10เหมือนกันก็คือทำให้วิ่งได้นานขึ้นส่วนดีเน่10เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือวิ่งบนน้ำแล้วในทะเลทราย อยู่แล้วแล้วก็สามารถกระโดดได้3ทีนะคะโดดแล้วก็มี skill ที่ทำให้ตกจากที่สูงไม่เป็นอะไรด้วยนะคะก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคก็มีเขาถือว่าเปกาซัสกับดีเน่ก็ถือว่าได้แบบว่าเหมือนได้กับการ buff ไปโดยปริยายเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของโคมไฟแห่งเคเดียนะคะคือ เอาง่ายๆเลยก็คือเอาโคมไฟอันนี้ไปปล่อยในพื้นที่ล่านะคะเท่ากับจะเป็นการ buff monster ตัวนั้นซึ่งภายในงานเขาเอา เฮกมาให้ดูนะคะซึ่งก็จะแบบ โหดกว่าแหละโหดอยู่แล้วก็โหดกว่าเดิมไปอีกนะคะเป็นการท้าทายนั่นเองแต่ว่าของรางวัลอะไรใดๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะแต่มันก็จะใช้ APDP ด้วยขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โดยที่เขาไม่ได้บอกนะคะว่าการใช้โคมไฟเคเดียตัวเนี้ยจะทำให้แบบเหมือนกับใช้ได้ทุกพื้นที่เลยไหมหรือยังไงแต่ว่าเหมือนเขาก็กำลังพัฒนาตัวนี้อยู่แต่ว่าน่าจะค่อยๆปล่อยออกมาว่าใช้ตรงไหนได้บ้างอะไรบ้างนะคะ โดยหนึ่งในพื้นที่ที่น่าสนใจเนี่ยมีที่หุบเขาโอลุนนะคะที่เขาพูดถึงโดยที่ถ้าเราใช้โคมไฟตัวนี้จะทำให้ที่นั่น drop ระดับเดโบเรกานะคะทุกส่วนเลยซึ่งอันนี้ถือว่าดีงามมากแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เดโบเนาะแต่ก็แบบแอบฟาร์มโหดเหมือนกันนะก็สู้ๆนะคะทุกคนส่วนโคมไฟอันนี้เห็นว่าจะอัปเดตเข้าเกาหลีวันที่19กรกฎาคมนะคะแล้วก็ทยอยเข้าโซนอื่นตามลำดับนั่นเองต่อไปนะคะจะเป็นพื้นที่ใหม่ทางโซนในทะเลทรายนะคะก็จะมีพื้นที่ใหม่เป็นพื้นที่ล่าด้วยนะคะโดยจะมีความพิเศษในหลายอย่างก็คือจะมีพื้นที่ฟาร์มที่สามารถเอาที่เพิ่ม Fail Stack ได้นะคะโดยเพิ่มได้ถึง300ด้วยกันนะคะเพราะว่าปกติแล้วที่เพิ่ม Fail Stack เนี่ยจะได้จากกิจกรรมเท่านั้นแต่ตอนนี้เดี๋ยวในอนาคตจะสามารถใช้ฟาร์มได้นะคะ แล้วก็มีการเพิ่มกล้องส่องทางไกลเข้ามานะคะ โดยกล้องส่องทางไกลตัวนี้จะเอาไว้วาร์ปหาเพื่อนในกิลด์หรือปาร์ตี้เป็นการวาร์ปไปหานะคะ จะไม่เหมือนกับเข็มทิศนะ เข็มทิศคือเราวาร์ปเพื่อนมาหา แต่อันเนี้ยจะไปหาเพื่อนเนาะ แต่สามารถใช้ได้แค่คนเดียวนะคะ โดยใช้อะไหล่ในการ3ชนิดในการผลิตได้ง่ายกว่าเข็มทิศถาวร แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เห็นว่าจะเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในเกมนะคะ โดยสามารถนำวัตถุดิบจากเข็มทิศเนี่ยมาหลอมหรือไปหาในพื้นที่ใหม่ได้นะคะ โดยชื่ออูรูทีคานะ เห็นว่าพื้นที่นั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนนะว่าจะเข้าเมื่อไหร่ ต่อไปเป็นความเจริญนะคะ ก็คือยาถาวรนะคะ ทั้งยาเลือดและยามานาจะสามารถ ใช้ผ่านเมดกันได้แล้ว สามารถใส่คลังตระกูลได้แล้วนะคะ หรือว่ากระเป๋าตระกูลนั่นเองนะทุกคน โดยที่เอาไว้ในกระเป๋าตระกูลเนี่ยสามารถกดใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะคะ ก็คือเราถ้าเรามีนางฟ้านะ ก็คือเราเอาไว้ในกระเป๋าตระกูลอะแล้วก็แบบตัวไหนก็ได้ใช้ได้หมดเลย ซึ่งถือว่าเฮ้ยดีมากแล้วทีนี้ถ้าเกิดใครมีหลายขวดแล้วเราทำยังไงทีนี้เดี๋ยวเขาจะปรับให้ยาถาวรตัวเนี้ยสามารถขายลงตลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีหลายๆขวดก็สามารถเอาไปขายเป็นเงินได้เลยนะคะ มาตอนนี้ก็ต่อไปอนาคตก็คือใครอยากซื้อก็ซื้อใครอยากไปฟาร์มเองก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แผนที่ถาวรนะ cooldown จะไม่ทับกับแผนที่ธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็คือจะมี cooldown แยกกันอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งโอเคดีงามมากๆเลยที่ปรับมาให้ โดยยาถาวรกับเรื่องแผนที่เนี่ยเห็นว่าจะอัปเดตภายในเดือนสิงหาคมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการ cross server เนาะ โดยที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนะคะ แต่ไม่ใช่การรวมเซิร์ฟนะบอกไว้ก่อน มันจะเป็นแบบว่าเหมือนประมาณว่าสามารถให้คนที่อยู่ในเซิร์ฟไทยกับคนที่อยู่เซิร์ฟ SEA นะคะ สามารถไปเจอกันได้ในเซิร์ฟเวอร์นั้นนั่นเองเนาะ โดยที่อย่างที่บอกคือไม่ใช่การรวมเซิร์ฟนะคะ แล้วก็จะมีสงครามแบบใหม่นะคะ เป็นสงครามกุหลาบนะคะ เขาเรียกแบบนั้นเนาะ โดยที่จะเป็นแบบการตีกันระหว่าง300 คน vs 300 คนนะคะ โดยเห็นว่าจะมีแบบปราสาทนะคะ ฝั่งคามาซีเวียกับฝั่งโอลิดิทาราตีกัน ถ้าเกิดใครได้อ่านในเนื้อเรื่องจะรู้ว่า Ranger กับ Dark Knight เนี่ยเขาเป็นอริกันนะคะ โดยเผ่าของเขาอะเป็นเหมือนเอลฟ์กับ Dark Elf นั่นเองเนาะก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมโดยเขาบอกมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าแม่บ้านขออนุญาตแบบย่อให้แค่นี้ละกันนะคะ ว่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่อง patch สมดุลนะคะ ยังมีการปรับสมดุลอยู่เรื่อยๆ โดยเขาบอกว่าเขาจะพยายามลดความถี่ลง แต่ว่าก็จะยังปรับให้อยู่นะคะ เพื่อให้ทุกตัวมันจะสมดุลกันมากที่สุด โดยวันที่ 12 กรกฎาคมเองก็จะมีการปรับสมดุลตัว นินจาเวกคุโนอเวกแล้วก็โนวาสืบทอดนะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โดยเขาได้เตรียมคลิปวิดีโอของนินจาเวกก็ให้ดูด้วยนะคะ ว่ามีการปรับเรื่อง skill นิดนึง ซึ่งโดยรวมแล้วแม่บ้านมองว่าเอ้ยมันเท่ขึ้นนะเนี่ย แต่แบบนั่นแหละค่ะ ไม่รู้จะถูกใจชาวนินจาหรือเปล่าเพราะว่า ต่อไปนะคะจะเป็นการโฆษณาบอสใหม่นั่นเองนะคะ เป็นบอสใหม่ในศาลาสีดำเนาะก็มันยังไม่จบอะทุกคน <laughs> โดยที่เขาได้พูดถึง ศาลาสีดำไว้ด้วยนะคะ ว่าเขาก็จะปรับสมดุลอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย เพราะว่ามีคนก็แสดงความคิดเห็นกันเข้าไปเยอะแยะมากมาย เรื่องว่าเอ้ยอย่างบางอาชีพมันมี iframe เยอะบางอาชีพมันไม่มีมันเรื่องตำแหน่งบอสนะนู่นนี่ความได้เปรียบเสียเปรียบกันในแต่ละอาชีพนะคะ โดยเขาก็จะพยายามปรับปรุงเรื่องตรงนี้ให้เรื่อย ๆ นะคะไม่เพื่อมาให้ทุก ๆ อาชีพเหมือนกับสามารถสนุกแล้วก็ทำ quest ตีบอสอะไรได้แบบอย่างเท่าเทียมกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดเท่าที่ทีมงานจะทำได้ แต่ว่า บอสนะคะตัวใหม่ช่วยดีนะแม่บ้านชอบ <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของเรือนะคะ ก็ดีใจกับสายเรือด้วยนะคะ เนื่องจากว่า เกริ่นนิดนึงละกันคือคุณเจเขาบอกว่ามีคนก็ให้ feedback กลับไปมากมายนะคะ ว่าเอ้ยเนี่ยที่ทำอยู่มันยังไม่พอถึงแม้จะเพิ่มเรือพันองค์นู่นนี่นั่นมาให้มันก็ยังไม่พอนะคะ โดยเขาก็เลยได้ตัดสินใจจะปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องเรือให้นะคะ โดยต่อไปนี้การเล่นเรือในมหาสมุทรนะคะ จะไม่มีผลเรื่องลมนะคะ ก็คือจะเอาเรื่องคลื่นกับลมออกอะไรประมาณนี้เนาะแต่เห็นว่าน่าจะเอาเรื่องกระแสคลื่นออกนะคะ โดยที่จะทำให้เราสามารถแล่นไปได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และจะปรับให้ของการเทรดเรือระดับ 5 เนี่ยมันแพงขึ้นอีก 50% ด้วยกันนะคะ ก็น่าจะทำให้เราเทรดได้เร็วขึ้น แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากๆเลย ก็ดีใจกับชาวเรือด้วยนะคะ แล้วก็มีเรือกิลด้วยนะ เดี๋ยวจะมีการ buff เรือกิลด้วย ซึ่งอันใหญ่มากนะคะ แต่ว่า ลืมเก็บภาพมา <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองก็คือกิจกรรมของวังบาดาลเนาะก็คือปีนี้นะคะจะไม่มีหาดเทอร์เมียนนะคะ จะเป็นวังบาดาลแทนนะคะ เพราะว่าวังนี้นี่อยู่ใต้น้ำนั่นเองเนาะก็จะมีชุดแฟร์ใหม่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชุดว่ายน้ำด้วยนะทุกคน ซึ่งภายในวังนี้นะคะ ก็จะแบบมีกิจกรรมให้ทำมาเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็คือไม่ใช่เทอร์เมียนแต่เป็นอันนี้แทนเนาะก็เดี๋ยวไปสนุกสนานกันนะคะ โดยที่น่าจะอัปเดตภายในเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้านี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเหมือนหน้าร้อนเกาหลีพอดีนะคะ ก็ชุดยอลืมนะคะ จะเป็นชุดใหม่ที่เห็นว่าจะเข้าอาทิตย์หน้าหรืออีกอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ โดยนี้ถ้าใครถูกใจชอบแนวนี้ก็เปย์ได้เลยนะคะ เป็นชุดทุกอาชีพนะคะ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยตามรูปเลยนะคะ แล้วก็มีชุดว่ายน้ำให้ด้วยเนาะ มีชุดใหม่อีกอันหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะแถมมากับชุดหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเนาะ แต่ก็คือแน่ๆก็คือมีชุดหย่อลืมใหม่นะคะ ชุดว่ายน้ำใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งชุดว่ายน้ำตัวเนี้ยแม่บ้าว่าเอ้ย ทั้งของผู้หญิงกับของผู้ชายก็คือทั้งสวยหล่อเท่ส่วนของชายน่ารักมากค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องชายด้วยนะ ได้ชุดใหม่ๆตลอด แล้วก็น่ารักตลอดเลย <laughs> ใครถูกใจก็เสียเงินกันไป ใครไม่ถูกใจก็ ข้ามได้นะคะ แต่ใดๆก็นั่นแหละ สวยสวยอีกแล้ว เอาละค่ะ ที่เหลือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะมีการรื้อระบบโหนดใหม่นะคะ โดยที่จะทำให้การถอนโหนดแล้วอะเวลจะไม่หายต่อใหม่ได้เลย แต่ก็ขอเวลาสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่ากำลังจะรื้อระบบตัวนี้ใหม่ให้นะคะ ก็สามารถพัฒนาโหนดได้ทันทีไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะคนเรียกร้องกันมาเยอะ แล้วก็จะมีการเอาเลเวลสัตว์เลี้ยงออกด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะ เดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันเรื่อยๆและสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือตัวละครใหม่เนี่ยจะมาในช่วงฤดูหนาวเนาะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้มี spoil อะไรใดๆนะคะ จะบอกแค่ว่าจะมาภายในสิ้นปีประมาณช่วงฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันตรงนั้นเนาะ โอเค ถ้าแม่บ้านตกหล่นอะไรไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือพยายามแบบสรุปย่อใจความสำคัญทุกอย่างมานะคะสำหรับอัปเดตต่างๆนานาเนาะก็ถ้ายังไงก็กิจกรรมนะคะ เดี๋ยวจะมีแยกอีกคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดของต่างๆนานาด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะแยกคลิปนิดนึง โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย